Biome ไหนที่แย่และดีที่สุดต่อตัวผู้เล่นใน Dead Rails ณ ตอนนี้ใน Dead Rails มีทั้งหมด หก biome หนึ่ง biome ทะเลทรายธรรมดาที่ไม่มีอะไรมาก ผมไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวกับ biome นี้เพราะว่ามันค่อนข้างเฉยๆดังนั้นไป biome ถัดไป สอง biome ไฟที่ซอมบี้จะมีโอกาสติดไฟและฝนน้ำมันก๊าซจะตกบ่อยขึ้น ซอมบี้ติดไฟก็ค่อนข้างอันตรายหากคุณยังไม่มีอาวุธระยะไกล และยิ่งตัวคุณเคลือบด้วยฝนน้ำมันก๊าซนี่ก็ยิ่งอันตรายกว่าเดิม แต่หากคุณมีอาวุธระยะไกลแล้ว biome นี้ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมาก แถมซอมบี้ที่มีโอกาสติดไฟก็จะอยู่เฉพาะโซนหมู่บ้านเท่านั้น ดังนั้นก็ไม่ต้องห่วงถ้าเป็นคืนซอมบี้ และใครที่เล่นเป็น Arsonist บอกเลยว่า biome นี้จิ๊บจอยมาก โดยรวมก็แค่ยากกว่า biome ทะเลทรายขึ้นมาหน่อยแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นเลวร้ายมากและยังมีแย่กว่านี้อีกสาม biome เลือดที่แวมไพร์มันจะเกิดเป็นกลุ่มและบางวันของที่นี่ก็จะเป็นคืนพระจันทร์สีเลือดรวมถึงฝนเลือดก็จะตกบ่อยขึ้น อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วว่าใครที่เล่นเป็นคลาสแวมไพร์บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบแวมไพร์ที่เกิดมาเป็นกลุ่มก็ไม่ต่างอะไรจากซอมบี้ธรรมดาเลยแค่ถึกกว่านี้หน่อยการที่เช้าของบางวันสามารถเป็นคืนจันทร์สีเลือดได้ก็แค่ทำให้ map มืดลงเฉยๆเพราะแวมไพร์จะไม่เกิดสำหรับผมนะ biome นี้แย่กว่า biome ทะเลทรายนิดเดียวแต่สู้ biome ไฟไม่ได้สี่ biome กรดที่โครงกระดูกมักจะเกิดเป็นกลุ่มและฝนน้ำกรดจะตกบ่อยขึ้นส่วนตัว biome นี้คือสุดยอดของความน่ารำคาญและความน่าเบื่อโครงกระดูกที่เกิดมามันไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกเพราะมันไม่ต่างอะไรจากซอมบี้เลยแต่การที่มีโอกาสเกิดฝนกรดบ่อยนั่นแหละที่ทำให้มันน่ารำคาญซึ่งวิธีรับมือฝนกรดมันก็ไม่ได้ยากอะไรหรอกแค่อยู่ในที่ร่มและรอจนกว่าจะตอนกลางคืนแต่มันโคตรน่ารำคาญและการที่ต้องรอจนกว่าฝนจะหยุดน่าเบื่อมากวิธีเดียวที่จะสนุกกับ biome นี้ได้คือคุณต้องเล่นเป็นโคโลชเนียเวลาผมเจอ biome นี้ผมจะอยู่ไม่เกินหนึ่งวันอ่ะเพราะวันที่สองมันแทบจะการันตีการเกิดฝนกรดเลยและที่แย่ที่สุดคือพอมันเกิดฝนกรดอ่ะถึงแม้คุณจะออกมาจาก biome มันก็จะยังตกอยู่ส่วนตัว biome นี้ผมให้แย่สุดเลยห้า biome มนุษย์หมาป่าที่มนุษย์หมาป่าจะมีโอกาสเกิดบ่อยขึ้น biome นี้มันก็โหดอยู่นะเพราะอย่างที่บอกว่ามนุษย์หมาป่าจะเกิดบ่อยขึ้นดังนั้นมีโอกาสสูงมากที่คุณจะเจอมนุษย์หมาป่า สองถึงสี่ ตัวพร้อมกันหรือมากกว่านั้นอีกและอย่างที่รู้ว่ามนุษย์หมาป่ามันทั้งเร็วทั้งถึกทั้งแรงและมองไกลได้อีกถ้าคุณไม่มีไรเฟิลหรือดาบ Excalibur คืออยู่ biome นี้ยากมากแต่ส่วนตัวผมจะให้ biome นี้อยู่แย่รองลงมาจาก biome กรดเพราะอย่างน้อยคุณก็ยังรับมือกับมนุษย์หมาป่าได้เช่นการกั้นรถไฟหรือการใช้อาวุธระยะไกลและคุณก็ยังเดินเพ่นพ่านตอนเช้าได้และที่สำคัญเลยคือมันก็ยังพอมีโอกาสที่มนุษย์หมาป่าจะไม่เกิดเลยหรือเกิดแต่ไม่ได้เกิดใกล้ๆกับสิ่งปลูกสร้างใดๆต่างจาก biome กรดที่มันแทบจะการันตีความชิบหายในวันที่สองแถมพอมันเกิดฝนกรดคุณต้องนั่งรออย่างเดียวถ้าไม่อยากเจ็บตัวผมพบว่าตัวเองสามารถอยู่ใน biome นี้ได้มากกว่าไอ biome กรดนั่นอีกถ้าคุณมีปืนไรเฟิลก็คงไม่ได้ยากขนาดนั้นและถ้ายิ่งมีปืนไฟฟ้าอีกก็จะทำให้ biome นี้ดูง่ายไปเลยหก biome ยูนิคอร์นที่มาทุกตัวจะถูกแทนที่ด้วยยูนิคอร์นและฝนเลือดยูนิคอร์นจะตกบ่อยขึ้นก็คงไม่ต้องพูดอะไรมากนอกจากว่านี่คือ biome ที่ดีที่สุดแล้วการที่ม้าถูกแทนที่ด้วยยูนิคอร์นทำให้นอกจากมีโอกาสที่คุณจะได้ยูนิคอร์นมาขี่มากขึ้นก็ยังสามารถล่ายูนิคอร์นและนำมามาขายให้ได้เงินก้อนโตทำให้ biome นี้เป็นแหล่งฟาร์มเงินชั้นดีและการที่ฝนเลือดยูนิคอร์นจะมีโอกาสตกบ่อยขึ้นก็ยิ่งทำให้การได้เลือดยูนิคอร์นมาปรุงยาง่ายขึ้นอีกข้อเสียก็จะมีเพียงแค่ biome นี้เป็น biome ที่หายากที่สุดและม้าของ Outlaw ก็จะแทนที่ด้วยยูนิคอร์นทำให้มันเร็วมากๆถ้าไม่มีอาวุธระยะไกลผมบอกเลยว่าสถานการณ์เลวร้ายขั้นสุดแต่เมื่อเทียบกับข้อดีที่ biome นี้ให้ผู้เล่นนี่คือ The Ghost of Biomes ท่านผู้ชมหลายคิดเห็นอย่างไรลองคอมเมนต์ดูนะครับ